ไปเราไปดูยอดขายกันที่จีนนิดนึงนะ iPhone 15 ที่จีนนะครับล่าสุดมีการเปิดเผยนะiPhone 15 นะครับ ขายถล่มทลายนะโดยเฉพาะยิ่งผ่านแพลตฟอร์มจิงตงนะ JD.com เนี่ยคือจิงตงนะจิงตงเนี่ยเขาจะได้ฉายาว่าขายของแท้นะฮะในจีนนะในจีนเนี่ยถ้าคุณจะเอาแบบแท้ๆเลยนะคุณก็ซื้อ JD.com นะจิงตง .com นะ JD มาเปิดที่ไทยรวมกับ Central ไม่ค่อยรอดนะแล้วไม่รอดไม่ใช่ไม่ค่อยรอดไม่รอดนะถอยทัพกลับไปแล้วนะมันมีเจ้าตลาดอย่าง Shopee Lazada อยู่นะครับ ไปไม่ได้นะครับแล้วเขาใช้คอนเซปต์ขายของแท้เท่านั้นนะฮะไอของแท้จากจิงตงเท่านั้นเนี่ยมันกลับใช้กับคนไทยลำบากนิดนึงนะอาจจะไปผิดพลาดทางเทคนิคตรงไหนก็ไม่รู้นะรวมกับเซ็นทรัลด้วยพยายามจะ ใช้ของขายของแท้เท่านั้นแต่ราคาจะสูงกว่าที่เถาเป่าหรือว่าที่ปิงตัวโตอะไรเงี้ยที่จีนนะฮะ ผมมองว่าอันนี้ส่วนตัวมองว่าที่จิงตงมันยังไม่ค่อย ประสบความสำเร็จในไทยสักเท่าไหร่คือเรื่องของโลจิสติกนะฮะจิงตงเนี่ย มันมีชื่อเสียงมากในจีนนะ เวลาสิ่งที่ผมชอบจิงตงอย่างหนึ่งเวลาอยู่จีนเนี่ยแล้วจะสั่งของเนี่ย ผมจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยสั่งของหน่อยดิ สั่งจิงตงนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมจิงตงมันมี warehouse ทั่วประเทศเลยนะครับเผลอๆสั่งเช้าเนี่ยเย็นนี้ผมได้ของแล้วนะ คือถ้า warehouse มันอยู่ในจุดที่เราต้องการให้เขาส่งพอดีมันแต่เต็มที่คือวันรุ่งขึ้นก็ได้นะเต็มที่วันรุ่งขึ้นก็ได้ของนะคือมันเร็วมากมันเร็วขนาดนั้นนะฮะ ถึงแม้มันจะแพงกว่าหน่อยนึงไม่ก็ไม่หน่อยอ่ะบางทีมันก็แพงกว่าเยอะเหมือนกันนะถึงแม้มันจะแพงกว่าแต่ว่าบางทีมันต้องการใช้อ่ะแล้วมันเร็วแล้วมันได้ของแท้ชัวร์ๆนี่คือสิ่งที่เขาโปรโมทไว้นะของปลอมเขาไม่ขายนะฮะงั้นเขาจะค่อนข้างควบคุมคุณภาพไอ้ของแบบ หลอกผู้บริโภคเนี่ยไม่มีนะจากจริงตรงก็จะคัดแบบเนียนมากนะฮะแต่ถ้าเป็นเถาเป่าอะไรคุณเปิดไปคุณยังเจอพวกมั่วๆซั่วๆบ้างนะฮะซึ่ง จริงตรงมันก็เลยกินตลาดที่จีนได้นะแต่พอมาที่ไทยเนี่ยมัน ก็ไม่ได้ส่งเร็วขนาดนั้นอ่ะ <laughs> ส่วนของแท้หรือเปล่ามันก็ซื้อของแท้พอมันไม่ส่งเร็วมันก็หาย competitive ไปแล้วอะนะฮะแล้วราคาพอมันสูงก็ลำบากแล้วพอมาเล่นราคาต่ำๆก็จิงตงก็พยายามเล่นอยู่พักนึงก็เล่นไม่ไหวอีกนะเพราะค่าใช้จ่ายตัวเองสูงกว่านะก็ น่าสนใจก็ถอยไปแล้วกันแต่ว่าเป็นว่าที่จีนเนี่ยก็ยังอยู่ได้นะครับโดยเฉพาะการขาย iPhone เนี่ย เขาก็มักจะคนจีนก็มักจะซื้อที่จิงตงกันเพราะว่ามันจะได้ของแท้ความรู้สึกคือ มันคงไม่ใช่ iPhone ปลอมนะครับโดยล่าสุดนะครับหลังจากเปิดตัว iPhone 15 ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า ขายไป โคตรเยอะ นะฮะ เรียกว่า first 2 hour launch เนี่ย saw 253 untick นะฮะ compared to last year ก็เรียกว่าถ้าเทียบกันช็อตต่อช็อตเนี่ย2ชั่วโมงแรกที่เปิดตัว iPhone 14 กับ 2 ชั่วโมงแรกที่เปิด iPhone 15 เนี่ย iPhone 15 กระแสโด่งดังแล้วก็แรงกว่านะ ถึง 253% นะถ้ามองกันในช็อตต่อช็อตระยะสั้นเนี่ยก็ยอมรับว่า ก็ต้องสรุปว่า iPhone 15 มียอดขายที่รุนแรงกว่า แล้วก็มีความต้องการมากกว่านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้บ่งบอกนะว่าระยะยาวเนี่ย iPhone 15 จะขายดีกว่า iPhone 14 นะฮะส่วนตัวมองว่า1เลยเหตุผลเลยนะคือ iPhone 14 เนี่ยกับ iPhone 13 เนี่ยประทานโทษนะ ไม่เหมือนกันเลยนะ14 กับ 13 เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะเหมือนกันจนน่าเกลียดอะนะใช้เคสเดียวกันเกือบได้แล้วอะนะแล้วก็ โอ้มันไม่ได้มีอะไรพัฒนาเลยนะชิปเดิมจอเดิมทุกอย่างเดิมกล้องเดิมมันต่างกันตรงอะไรไอ้ auto focus นิดเดียวเองนะมันน่าเกลียดมากอะ iPhone 13 มา 14 นี่คือน้อยกว่าสมัยอัปเกรด 5 เป็น 5S อีกอะนะสมัยก่อน 5 เป็น 5S เนี่ยยังมีอะไรมากกว่า 13 มา 14 นะงั้น 14 เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น ก็จะมองว่ามันไม่แปลกก็ได้ไหมนะฮะแต่ว่าในมุม iPhone 15 เนี่ยอย่างน้อยมันก็มีการเปลี่ยน USB-C นะคนก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยน นะแต่ว่านี่มันคือยอดขาย2ชั่วโมงไงเราก็ดูกันยาวๆแล้วกันว่าจริงๆแล้วยาวๆเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็เป็นช่วงหลังโควิดด้วยนะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับมันก็มี demand เกิดขึ้นในจีนจริงๆนะเราดูกันต่อไปแล้วกันว่า สงครามระหว่างไอ้สมาร์ทโฟนสงครามระหว่าง geopolitics นะทั้งสองฝากฝั่งเนี่ยอเมริกากับจีนเนี่ยมันจะไปจบกันอีท่าไหนนะ ไปดูกันที่ ไต้หวันกันนิดนึงนะตอนนี้ก็มีการ raise concern นะยกเรื่องของข้อกังวลนะความกังวลเกี่ยวกับ situation นะสถานการณ์ล่าสุดเรื่องไต้หวันเริ่มเป็นห่วงนะครับเนื่องจากในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการซ้อม รบนะมีการเอากำลังทหารมามีเอาโดรนมา bomber aircraft บินให้ว่อนเลยนะฮะ ตั้งแต่มณฑลซานตงแถวนั้นเนี่ยก็ แบบขู่นะฮะก็ไต้หวันก็แอบจะเป็นห่วงเหมือนกันนะบอกว่ามัน ก็เล่นกันมากๆซ้อมรบมากๆมันก็จะมีความสุ่มเสี่ยงนะฮะเรื่องของ concern แล้วกันนะเริ่มเพิ่มความกังวล concern ว่ามันอาจจะ บานปลายหรือเปล่านะฮะว่าจีนก็เริ่มฮึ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 มใส่นะฮะน่าสนใจแล้วกัน